แม่ผมแม่ไปไหนแม่ไปฟินแลนด์ แม่ผมไปประเทศฟินแลนด์ เราไปหาลูกเราให้เราไปหาลูกแล้วเนี่ย ลูกผู้นี้แง่เอาละมาต้องมาอันนั้นอันนี้ดอก ไปเบิ้งลูกเบบีพุ่น แล้วไปเบิ้งน้องน้องฟิอันสั้นตัวกับโตเกียวเอ้ยสั้นตัวกับอันเอียงกู
โซเฟีย
โซเฟีย <laughs> กูกับหลายคนละล่ะ
พาคนดูไม่ลง จะถึงล้านหัวใจแล้วนะ
ขอล้านหัวใจได้ไหมครับใหญ่ครับบักลาขอ ถึง1 ล้านหัวใจได้บ่ครับบักลาสีตั้งใจ ดาคนบักลาสิดาคนสุมือเลยครับใหญ่ครับขอหัวใจบักลานะครับบักลาจะได้โพสต์ดาคนสุมือสุมือสุมือครับใหญ่ เป็นกระเทยบอจ้า มันเป็นกระเทยจ้าเป็นตุ๊ดจ้า หนูเป็นตุ๊ดจ้าพี่ บักปอบ ใหญ่ค่ะบักลาขอ1 ล้านหัวใจได้บ่ค่ะบักลาสิตั้งใจ ตื่นขึ้นมาไลฟ์สดด่าคนโพสต์ด่าคนซุมื้อเลยครับ บักปอบ กูเป็นกระเทยกูเป็นกระตุ๊ด กูเป็นกระตุ๊ด โอ้ยประตูโค้ง
ป๊าด
ขอบคุณนะครับ เท่าไหร่นะ
ไปกดเบิ่งกันนะหน้าตา ก็ดูราคาเฉย
เอื้อยครับบักลาขอ1 ล้านหัวใจแล้วครับ บักลาสิไปเฮ็ดหน้าใหม่เอื้อยจะจำผมได้บ่นี่ ยาย เดือนหน้าเอื้อยจะจำบักลาได้บ่น้อบักลาสิรอบักคักเลยเด้บัดนี้
บ่มีเซิร์ชนี่บ่มีว่ะ
หึ
บ่มี
หายังนี่
หาประตูโค้งว่ามันจักบาทสุด
คุณไม่มีสิทธิ์นั้นนะแม่
เออบ่มีให้เบิ่งเลย
คุณไม่มีสิทธิ์นั้น
ก็ต้องเติมเงินเยอะๆล้านแล้ว <laughs> ล้านเอ็ดแล้ว
หัวใจ